สวัสดีครับผมไอเดนนะฮะตอนนี้ถ่ายคลิปวอร์มือ วอร์มือนะฮะเพื่อจะไปวอร์ อ่าโอเค
เฮ้ย แค่นี้แค่ตลกนะครับ
เดี๋ยวบูมนี่หัวหน้าแคนนะฮะ
อ๋อชอบเกียร์บูมหัวแตกมาแล้ว
ไอ้บนไอ้บนเจ็บ ไอ้บนเจ็บ
อย่าพูดคำหยาบคายนะพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดนนะเนี่ย
เลือดร้อยยี่สิบมาครับเลือดร้อยยี่สิบ
เคแล้ว
Headshot.
อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยแม่งเอ้
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้อ่ะ
ย
อุ้ยใครยิง
เฮ้ย
หลังหลัง
อุ้ยอยากได้คิดคนเนี้ย
มันลง
โดดแล้วโดดแล้วโดนหลังหลังหลัง
Double kill.
โอเคนะครับ ฝีมือผมแค่นี้นะฮะไม่ไม่ไม่คมนะฮะเมื่อกี้นี่ฟุกเนาะ
โย
อ้วนน้อย
โยโยโย
อ้วนน้อย
Okay, let's go.
อ้วนผิวชัด
อ้วนน้อยผู้น่ารัก
เอาคิดมาเอาคิดมา
ก็ก็ไม่มีนะฮะจะบอกให้
พี่เอ
แค่แค่หัวกระสุนกับสับไปครับสดๆเลยเนาะ
ๆโอ้ เกม
ไม่ไม่ไหว ไปเลย วางเอแล้วฮะ บูมหลวง
เฮ้ย ใครจะยิงใครกันแน่
นี่นะฮะ บูมหลวง
บูมได้
Bomb has been planted.
เหลือแค่สอง
เอา
เอาว่ะ
เอ้ ย
เฮ้ย
อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะก็ โอเคครับ
เอาละเอาจะเปลี่ยนเป็นคิด
All right, let's move out.
นะฮะหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะ โอเค
หนึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ you know you know
หนึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
เอาแล้วไง พี่บูมาแล้ว กลับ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 
you know you know
แตงดาวเอ้ย
อุ้ย
มันมาแล้วเว้ย
ทางของแท่นก็ไม่มีอะไร สามแยกมีตัวหนึ่งนะ
โอ้พี่บูมไปแล้ว
ยาวๆมานะเราจะจับภาพตรงที่บวกกัน
พี่บูมอยู่ยาว
โอ้ย ตอนนี้ ดูที่ ทางนี้ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าทางนี้ น่าจะได้ยิงนั่นแหละ โอ้ยทางนี้ผมทางนี้ทางนี้อือทางยาว
ไปรอในบีเลยไปรอในบี
นี่หัวหน้าแคนเนาะยังยังไม่มีอะไร ดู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  อ๋อ นึกว่ายิงกันนะฮะไม่เป็นไร โอ้ยหัวหน้าแคนผมยิงโอ้โหแพ้ไปแล้วฮะสามแยกสามแยกครับผม ไม่รอรอรอไม่ต้องมา
อืม
Bomb has been planted.
วางเอแล้วสุดสุดสวยของทีม
ไปเลย
<laughs> ไม่มีหน้ากากด้วย โคตรแอปเบลครับ มาแล้ว
ใครเหรอเป็นขึ้นชื่อชื่อผู้หญิงอะ
เมกกี้สุดสวยของทีม
มีมิกกี้ยิงไปแล้ว แพ้ครับผม
โอ้
ไม่เป็นไรฮะเราเรา
เย้
เราพอได้อยู่นะฮะเพราะว่าเราเป็นชาวล็อกนะเอ้ย
อะไรอ่ะ
Okay, let's go.
เอาจริงเปล่า
โทษครับพี่
ไม่เป็นไร เราแค่วอร์มมือ เดี๋ยวเราไปวอร์
ครับผมก็
แบงค์
ตามนี้นะฮะ
ลองเปลี่ยนจุดสิ
Fire in the hole!
ดูเช็คก่อนนะฮะ แลกอยู่นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปปรับปรับภาพ
แท่นพี่บูม รู้ว่าแท่นพี่บูมอ่ะแต่ไม่รู้อ่ะต่อไปอ่ะ โอ้ย
โอ้ใครเล่นคิดอะไรวะเนี่ย
หรอ
ผมผมนั่นแหละ
ไอ้บูม
เฮ้ยเงียบๆก่อนเกมถ่ายคลิปอยู่
Helmet protection!
เอาเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย ผู้หญิงนะเว้ย
เดี๋ยวเราจะตัดตัดคลิปไป
Bomb has been planted.
ตรง อีพี หนึ่งเลยนะเนาะ
โอ้ย
หัวหน้าแคนหัวหน้าแคน
ใจเย็นแบงค์
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ
โอ้ย
เล่นเหลือแปด
แบงค์เลยเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อภาคสองนะคะเพราะว่า
เหลือแปด
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกูมาอยู่แคนด้วยนะ
อ่า
โอเคโอเค
Okay.